การวิจัยเกี่ยวกับดอกอัญชัน Butterfly Pea หรือ Clitoria ternatea ข้อ หนึ่ง มีประโยชน์ต่อสุขภาพดวงตา โดยมีการวิจัยแสดงว่ามีสารแอนโทไซยานิน ซึ่งช่วยเสริมสร้างการมองเห็นและการทำงานของดวงตา สารเหล่านี้ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังดวงตา ลดความเสี่ยงของปัญหาสายตา เช่น ต้อกระจก และยังมีศักยภาพในการปกป้องเซลล์ประสาทตาจากความเสียหายที่เกิดจากอนุมูลอิสระ นอกจากนี้ยังมีการวิจัยที่แสดงว่าสารสกัดจากดอกอัญชันสามารถลดอาการเมื่อยล้าของดวงตาและช่วยเพิ่มความชัดเจนในการมองเห็นได้ เนื่องจากสารแอนโทไซยานินช่วยป้องกันการสลายตัวของโปรตีนในเลนส์ตาและลดความเสี่ยงต่อการเกิดต้อกระจกในผู้สูงอายุ คุณสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องได้จากแหล่งข้อมูลต่อไปนี้ Majestic Herbs และ Frontiers in Plant Science Frontiers ข้อ สอง การวิจัยเพื่อลดการอักเสบและส่งเสริมสุขภาพหัวใจ การศึกษาพบว่าสารสกัดจากดอกอัญชันสามารถลดระดับของ วี ซี เอ เอ็ม หนึ่ง และ ไอ แอล หก ซึ่งเป็นเครื่องหมายการอักเสบในร่างกายได้อย่างมีนัยสำคัญในหนูทดลอง นอกจากนี้ยังช่วยลดความหนาของชั้นในของหลอดเลือดแดง ตูนิก้า อินทามา ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่เกี่ยวข้องกับโรคหลอดเลือดแดงแข็ง Atherosclerosis ยู เอ็น ดี ไอ พี อี Journal คุณสมบัติลดคอเลสเตอรอล ดอกอัญชันมีสารฟลาโวนอยด์ชนิดแอนโทไซยานิน ซึ่งมีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระและต้านการอักเสบ การศึกษาเพิ่มเติมยังชี้ให้เห็นว่าดอกอัญชันอาจมีผลดีต่อการลดคอเลสเตอรอลในเลือด แต่ยังต้องมีการวิจัยเพิ่มเติมเพื่อยืนยันผลนี้ในมนุษย์ เอ็ม ดี พี ไอ รับการอ่านเพิ่มเติมและรับชมข้อมูลในเชิงลึก คุณสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากลิงก์ต่อไปนี้ Journal of Biomedicine and Translational Research เอ็ม ดี พี ไอ Applied Science เป็นข้อมูลที่เราไปค้นหาใน ChatGPT เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สคหกสิบเจ็ด โดยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และการนำไปใช้ The Sun Academy